สวัสดีครับทุกคนวันนี้เงินออกนะครับบอกลาจะมากดตังค์นะครับ บอกลาไปกดเงินมาแล้วครับนี่ครับ เดือนนี้กะออกไปหลายซ้ำเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าเดือนนี้กดเงินมาต่อเติมบ้านครับแล้วก็จะเอาไปให้อีตาอียายครับแต่ว่าเดือนนี้ไม่ได้ให้หลายซ้ำเดือนนู่นนะครับ เดือนที่แล้วนี่ให้ไปเก้าพันครับแต่ว่าเดือนนี้นี่อาจจะให้สี่พันนะครับเพราะว่าจะเอามา ต่อเติมบ้านครับจะตีฝ้าหมดเลยนะครับ ตีฝ้าในบ้านแล้วก็ข้างนอกครับ เดือนนี้กะไม่ได้ให้อีตาอียายหลายนะครับเพราะว่าจะต้องต่อเติมบ้านครับ กะว่าก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนมึงคลิปบอกลามาตลอดครับที่ทุกคนสนับสนุนบอกลามาตลอดครับแล้วก็ให้บอกลาได้เงินมาต่อเติมบ้านนี่แหละครับได้มีเงินเลี้ยงอีตาอียายปีนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ เริ่มแรกก็ได้ติดฝ้าสองห้องแล้วก็ติดแอร์ห้องหนึ่งครับแล้วก็ปูกระเบื้องห้องน้ำครับรอบนั้นติดแอร์ปูกระเบื้องเฮ็ดฝ้าเปิดไปสามหมื่นครับรอบนั้นครับแล้วก็เฮ็ดต่อเติมข้างบ้านมุ้งแล้วก็ได้ปืนเบิดสามหมื่นครับ แล้วก็ได้ซื้อรถไฟฟ้าให้ยายคันหนึ่งครับหมื่นสี่ครับ ซื้อเครื่องซักผ้าให้ยายสี่พันแล้วก็ซื้อหมองล้างจานสองพันครับแล้วก็ซื้อของกระจกกระแจกให้อีตาอียายหลายๆอย่างครับ เดือนนี้กสิต่อเติมบ้านครับตั้งงบไปสองหมื่นยังไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับ พอพอก็อาจจะขาดนิดหน่อยครับ ไปครับกะมื้อนี้กะสิเอาเงินไปให้ยายเงินเก่าละครับกะบ่ได้ให้หลายแล้วก็สิดีใจเงินเก่าละครับ ได้เท่าใดก็ดีเบิดละครับทุกคนว่าบ่ เอาบ่เขานะเอาบ่ซื้อมาให้แล้ว ยายบอกลาซื้อเขามาให้แล้วนะ
ครับ ซื้อมาจะใส่ลูกละ
สิมาจะบ้านนี่บ้านบ้านบะคำ
อีอืม
อันนี้เงินเดือนเดือนนี้ให้แค่นี้นะเพราะว่าเราจะเฮ็ดบ้านไปซื้อของมาแล้วเบิดหมื่นกว่าบาท
อี
จะต่อเติมบ้าน เดือนนี้ลาให้ยายแค่สี่พันเด้อ
ครับ อืม
ยายอะ
ครับ สวัสดีครับมาให้ตาดอกให้ตาปั๊มเดียวเท่าละซื้อให้กินคือเก่า ไปนี่มันดีแล้ว
ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับเอาเงินมาให้ยายกับซื้อเขาให้ยายแค่นี้นะครับบอกลาขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เออ
บายบุบายบายจุ๊บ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  นี่นะครับเงินเดือนเดือนนี้ครับต่อเติมบ้านครับ อันนู้นอันนี้อันนั้นครับแล้วก็ของมูนี่นะครับอันนี้สีครับ ของแพงแพงครับของซักนี่เบิดหมื่นกว่าบาทครับ ทุกคน ยังไม่รวมค่าสร้างอีกครับสองหมื่นมันอาจจะพอนะครับ นี่แหละครับเงินเฮ็ดคลิปบอกลาครับ แล้วก็ให้อีตากับอียายครับ ส่วนหนึ่งก็เหลือไว้ใช้จ่ายในครอบครัวครับ อีกส่วนหนึ่งก็เหลือฝากไว้ให้บอกลาครับจักนิดจักหน่อยครับไม่ได้ฝากหลายหรอกครับแต่ละเดือน ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมันหลายครับ